สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับพี่จูนในรายการ Science for Life on Air วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ พี่จูนก็ได้นำ เรื่องราวของเทคโนโลยีกับชีวิตค่ะ มาฝากน้องๆกันนะคะ ในเรื่องเทคโนโลยีกับชีวิตบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ตัวชี้วัดของบทเรียนนี้ก็คือวิเคราะห์สาเหตุนะคะ หรือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความสัมพันธ์ของเทคโนโลยีกับศาสตร์อื่นๆ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ เพื่อเป็นแนวทางแก้ปัญหาหรือพัฒนางานนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่ามีสาเหตุหรือปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบัน สาเหตุหรือปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยก็ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยส่งผลทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคมไปทั่วโลก ความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้ชุมชนหรือสังคมนะคะ ต้องปรับตัวในการพัฒนาและก็ใช้เทคโนโลยีในเชิงธุรกิจ สาเหตุหรือปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะ ก็มาจากหลายๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ความปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสองค่ะ ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ ข้อสาม การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สี่ การเปลี่ยนแปลงด้านสังคม ห้า การเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรม และข้อหก การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่จูนจะพาน้องๆนะคะ เข้าไปเจาะลึกในแต่ละด้านกันค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี กับปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์ในแต่ละข้อนะคะ จะมีตัวอย่างนะคะ แล้วก็เนื้อหาอย่างไร เดี๋ยวเราลองเข้าไปเรียนกันเลยนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ ปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์นะคะ ความต้องการของมนุษย์เนี่ย เมื่อเกิดความอยากได้นะคะ และหาหนทางตอบสนองความต้องการแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความต้องการขึ้นมาอีกไม่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ เป็นเหตุให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการใหม่ๆตลอดเวลา ตามวัฏจักรนี้เลยนะคะ เกิดความต้องการ ความอยากได้ และก็จะวนไปที่หาทางตอบสนองความต้องการ และก็จะไปที่ความต้องการได้รับการตอบสนอง และก็จะวนไปที่จุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ปัญหาของมนุษย์เนี่ย เมื่อเกิดปัญหาที่ทำให้งานไม่เป็นไปตามเป้าหมายเนี่ย วิธีแก้ปัญหาต่างๆ ที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้เกิดการใช้หรือการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ตามวัฏจักรนี้เลยนะคะ เมื่อเกิดปัญหามนุษย์ก็จะทำการแก้ปัญหา และก็วนมาเกิดปัญหาอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ มาที่ข้อสองนะคะ ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆค่ะ จากรูปภาพนะคะก็จะเห็นเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูกผลิตขึ้นมาใช้งานแทนรถยนต์ระบบน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยส่งผลให้มนุษย์ค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันทุกด้านนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ระบบขนส่งพัสดุแบบธรรมดาในปัจจุบันเนี่ยสามารถส่งข้ามประเทศในโซนเดียวกันได้นะคะ โดยใช้ระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ น้องๆหลายคนอาจจะเคย สั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีนนะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าบางอย่างจะเป็นสินค้า pre-order เราก็จะต้องรอสินค้าจำนวน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนั่นเองค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับการผลิตการจัดจำหน่าย และการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีระบบร้านค้าออนไลน์เนี่ยทำให้ธุรกิจขนาดเล็กค่ะ มีช่องทางในการจำหน่ายที่เปิดกว้างมากขึ้น และสามารถส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในระยะทางใกล้และระยะทางไกลอีกด้วยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อสี่นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม จากภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องจักรนะคะ ในการผลิตทดแทนปัญหาขาดแคลนแรงงานในวัยหนุ่มสาวเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะ หรือว่า social change นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เช่น โครงสร้างประชากรไทยนะคะ ที่มีผู้สูงอายุมากขึ้น อัตราการเกิดลดลง จึงต้องใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์มาทดแทนการขาดแคลนแรงงานนั่นเองค่ะ และการผลิตสินค้าหรือบริการสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีปริมาณสูงขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อห้าค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมนะคะ จากภาพเนี่ยที่ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นรูปแบบตัวอักษรที่สร้างจากภาพยนตร์และนิยายที่มีชื่อเสียงนะคะ ตัวอย่างภาพก็มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอนต์สเปซ ดอท คอม นั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดแนวปฏิบัติที่คนในแต่ละวัฒนธรรมยึดถือนำมานานนะคะนั่นก็เช่น ค่านิยมเกี่ยวกับความสวยงาม ศิลปะ ศาสนา ความคิด ความเชื่อ เป็นตัวกระตุ้นค่ะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภาษา เครื่องแต่งกาย เช่น การออกแบบลวดลายบนเสื้อผ้า การพัฒนาวัสดุที่ใช้ทำเสื้อผ้า หรือการประดิษฐ์รูปแบบตัวอักษรที่ได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์ หรือว่าแรงบันดาลใจต่างๆ นั่นเองค่ะ และนี่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยยังรวมไปถึงการเกิดโปรแกรมใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้เรานะคะ ได้เรียนรู้ด้วย อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นการค่ะเขียนโปรแกรม Block Based นะคะ ที่เหมาะกับเด็กเล็กๆค่ะ เป็นวัฒนธรรมการเขียนโปรแกรมแบบใหม่ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแทนการเขียนโปรแกรมแบบ เทคนะคะ ที่ดูยากเกินไปสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ รูปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแบบเก่านะคะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นแบบบล็อกนะคะ ที่ทำขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ ข้อ หก การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวมนุษย์ สิ่งที่มีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นทำให้เกิดการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ จากข้อหกเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าการใช้วัสดุจากธรรมชาติแทนพลาสติก เช่น ช้อน จาน หลอด นั่นเองค่ะ หลายๆที่นะคะ อย่างเช่น คาเฟ่อเมซอน หรือว่าสตาร์บัคเองเนี่ย ช่วงนี้ก็จะหันมาทำหลอดเนี่ยจากกระดาษมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถสรุปได้ว่าสาเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ เกิดจากหลายปัจจัยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปัญหาหรือความต้องการของมนุษย์นะคะ สอง ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ สาม การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สี่ การเปลี่ยนแปลงด้านสังคม ห้า การเปลี่ยนแปลงด้านวัฒนธรรม หก การเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะ ส่งผลให้เป็นตัวกระตุ้นให้มนุษย์เนี่ยเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็จะประกอบควบคู่กันไปนะคะ และก็จะมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะคะ พอยิ่งมีเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตเรามากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบาย สามารถสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตของเราเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนในวันนี้ ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ พี่จูนก็มีข้อสอบควิกนะคะ ให้น้องๆ สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วไปทำข้อสอบนะคะ แบบทดสอบค่ะ เพื่อเก็บเป็นคะแนนนะคะ ระหว่างการเรียนของเรานั่นเองค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีกับชีวิตนั่นเองนะคะข้อสอบตัวนี้จะจำกัดเวลานะคะ ให้เวลาการทำอยู่แค่ที่ประมาณ สาม วันเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันไป แล้วคะแนนเนี่ยคุณครูก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้นะเป็นข้อมูลในการเรียนการสอนในครั้งต่อๆไปด้วยอีกนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ พี่จูนเนี่ยจะมีเรื่องราวของเทคโนโลยีในเรื่องใดอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเข้าไปสแกนความข้อสอบควิกกันด้วยนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีกับชีวิตข้อสอบไม่ยากเลยมีแค่สิบข้อเท่านั้นค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของพี่จูนลงแล้วนะคะ พี่จูนต้องขอลาไปก่อนนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย